สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับช่องของสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดระนองอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านรองอัยการจังหวัดท่านวุฒิพลดำจันทร์มาช่วย
ครับสวัสดีครับ
เราในการดำเนินรายการ แล้วก็อธิบายข้อกฎหมายที่ประชาชนควรทราบ ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของช่องเราเลยว่าเป็นการแนะนำข้อกฎหมายข้อควรทราบข้อควรระวังนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเราก็จะนำเสนอในชื่อตอนที่ว่าคำแนะนำของฝ่ายกฎหมายอาจไม่ถูกต้องเสมอไปค่ะพอดีค่ะท่านพอดีว่าเราอะได้รับข้อมูลมาว่าเนี่ยมีคนมาโทรปรึกษาฝ่ายกฎหมายแต่ว่าเราบอกไว้ก่อนนะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดที่จังหวัดระนอง
ครับ
เป็นเรื่องที่ผู้เช่าใหม่นะคะจะเช่าห้างแล้วห้างตรงเนี้ย location ดีคนผ่านเยอะขายของขายอะไรก็ขายดีไปหมดเลยก็คือตามตามสไลด์เนอะที่เราโชว์เลย
ครับ
แล้วทีนี้นะคะผู้เช่าเดิมเนี่ยเขาก็ยังไม่ขนย้ายของออกไปค่ะท่านแล้วผู้เช่าใหม่เนี่ยก็ต้องการที่จะเช่าแล้วฝ่ายกฎหมายของทางผู้ให้เช่าเนี่ยก็คือห้างเนี่ยก็ยุส่งเสริมเลยว่าบอกกับผู้เช่าใหม่ว่าตรงนี้ดีเช่าเลยส่วนของผู้ใช้ของผู้เช่าเดิมเนี่ยเอามาใช้ทาสีตกแต่งได้ทุกอย่างเลยแล้วแบบนี้นะคะท่านถ้าทางกฎหมายเนี่ยเขาทำได้เลยไหม
ครับ
หรือว่าควรหยุดไว้ก่อนต้องพิจารณาก่อนเดี๋ยวรบกวนท่านช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ซึ่งกรณีอย่างนี้นะครับก็เกิดจากที่เขาเรียกว่าเป็นคดีที่ผู้ให้เช่ากับผู้ให้เช่าใหม่ ผู้ให้เช่านะครับ ซึ่งกรณีอย่างนี้เป็นเรื่องของเอกชนให้มาขอคำปรึกษาจากสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีนะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่ของอัยการที่คอยให้คำปรึกษาทางกฎหมายแก่ประชาชนอยู่แล้วนะครับ เราก็จะให้คำแนะนำนะครับ ก็หลักๆเบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องดูนิติสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้เช่าเดิมกับผู้ผู้เช่าเดิมด้วยนะครับ ว่าเขามีข้อตกลงอะไรกันยังไงนะครับ ในส่วนของระยะเวลาสิ้นสุดยังในส่วนของค่าค่าเช่าที่ค้างชำระ หรือว่าในส่วนของทรัพย์สินหรือว่าสิ่งที่ติดอยู่กับที่เช่า หรือว่าทรัพย์สินต่างๆที่ผู้เช่าเดิมยังไม่ได้ขนย้ายตรงนี้นะครับ ก็ต้องดูก่อนแล้วนิติสัมพันธ์ระหว่างเขาว่า ฝ่ายไหนมีหน้าที่อย่างไรฝ่ายไหนจะยกทรัพย์สินอะไรให้แก่กันอย่างไรนะครับ
ก็ดูนิติสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้เช่าเดิมกับผู้ผู้เช่าเดิมกับผู้ให้เช่าก่อนว่าเขามีนิติสัมพันธ์ยกทรัพย์สินส่วนนี้ให้ใครเป็นคนรับผิดชอบอะไรยังไงก่อนเนอะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ครับใช่
ค่ะ
ต้องดูสัญญาเช่าเดิมมาดูดูด้วยครับดูประกอบด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วทีนี้อะค่ะท่านระหว่างผู้ให้เช่าเดิมกับผู้ให้เช่าผู้เช่าเดิมกับ ผู้เช่าใหม่อะค่ะเขามีนิเขาไม่มีนิติสัมพันธ์กันเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะพอ
คือ ครับ
อ่าค่ะ
เพราะว่าคือคนละสัญญากันนะครับแล้วสัญญาระหว่างผู้ให้เช่าเดิมกับผู้เช่าเดิม ก็คือหนึ่งสัญญาสัญญาระหว่างผู้ให้เช่าใหม่กับผู้ ผู้เช่าใหม่ก็อีกหนึ่งสัญญาซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวผู้เช่านะคนเช่ามันจะเป็นคนละคนกันแล้ว สัญญาแรกคือเป็นของ ผู้เช่าเดิมชื่อนางกอเช่นสัญญาใหม่ก็เป็นของนางขอผู้เช่าใหม่ซึ่งเขาไม่มีนิติสัมพันธ์กันแต่ที่สำคัญก็คือผู้ให้เช่าคือนายนายเอคนเดียวกันทั้งสองสัญญา
อ๋อเป็น
ซึ่งมันก็เป็นที่พัวพันตรงเรื่อง ต่างๆที่เราจำเป็นต้องกลับย้อนไปดูสัญญาแรกก่อนเพื่อให้
ค่ะ
ผู้เช่าใหม่จะได้ไม่ไปกระทบสิทธิ์ของในสัญญาเดิม
ค่ะก็คือนายเอเนี่ยผู้ให้เช่าเนี่ยก็เป็นจุดกึ่งกลางระหว่างผู้เช่ากับผู้เช่าเดิมแล้วก็ผู้เช่าใหม่เลยแต่ว่าผู้เช่าเดิมกับผู้เช่าใหม่เนี่ยไม่ได้มีนิติสัมพันธ์ทางกฎหมายกันเลย
ทั้งสองฝ่ายใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มีกันครับไม่มีกันครับ
เนี่ยค่ะก็ตามเส้นนะคะตามตามเส้นความสัมพันธ์เนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ให้เช่าเดิมกับ ผู้เช่าเดิมกับผู้เช่าใหม่เนี่ยเขาไม่มีนิติสัมพันธ์อะไรกันเลย ทีนี้อะค่ะท่านวุฒิคะพอผู้เช่าเดิมกับผู้เช่าใหม่เขาไม่มีนิติสัมพันธ์กัน
ครับ
แล้วสัญญานั้นน่ะก็ไม่ได้กำหนดอะไรก็ไม่ได้กำหนดของว่าจะให้ยกให้กับผู้ให้เช่าใดๆเลยแล้วของที่เขายังไม่ขนย้ายออกไปอะค่ะท่านถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้เช่าใหม่เนี่ยตามที่เขาโทรมาปรึกษาเนี่ยเออไปขนย้ายของแล้วของเกิดเสียหายเสื่อมราคาของหาย
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้อะค่ะใครจะเป็นคนรับผิดชอบแล้วใครแล้วจะมีความผิดใดๆทางด้านกฎหมายบ้างคะ
ครับ ก็เมื่อถ้าถ้าเราดูแล้วนะครับว่าทรัพย์สินที่ที่ผู้ผู้เช่ารายใหม่เข้าไปนะครับยังมีทรัพย์สินที่ ของผู้เช่ารายเดิมหลงเหลืออยู่นะครับในกรณีที่ไม่มีข้อตกลงกันแล้วนะครับ ผู้ผู้เช่ารายใหม่ก็สามารถขนขนย้ายไปไปเก็บไว้นะครับแต่ คือเราก็ต้องดูตามสภาพถ้าของที่มันมีมูลค่าเราก็ต้องอย่างน้อยแจ้งผู้ ผู้ให้เช่าผู้ให้เช่าไว้ไปเก็บรักษาในที่ที่ สมควรจะอยู่นะครับ
อื
อาจจะเป็นสมมติส่วนตัว
ม
ของมีค่าซึ่งมันจะมีปัญหาได้นะครับถ้าเกิดเราไปวางไว้ตากแดดตากฝน
อ่
เราอาจจะโดนข้อหาทำให้เสียทรัพย์ก็ได้ เพราะว่า
อ๋อ
หนึ่งคือเรารู้แล้วว่าไม่ใช่ทรัพย์สินของเรา แล้วน่าจะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวหรือเป็นของผู้ผู้เช่าเดิม แต่เราก็ไม่มีที่เก็บเราไม่มีอะไรเราก็แจ้งผู้ให้เช่าไว้ให้เขาเก็บรักษาไว้ให้ แล้วเราเก็บในที่ที่พอสมควรแล้วค่อยให้ผู้ให้เช่าเดิมติดต่อให้เขามารับตากแดดตากฝน หรือว่าเจตนาทำให้ทรัพย์มันเสียหาย ถ้าอย่างนั้นนะเราอาจจะมีความผิดฐานข้อหาทำให้เสียทรัพย์ก็ได้ หรือเราจะเอาไปขายเราไปยกให้ใครโดยที่ผู้ผู้เช่าเดิมเขาไม่ยินยอมก็ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องตรวจสอบหรือว่าให้ให้เวลาแก่การขนย้ายมาสักส่วนหนึ่งด้วยเพื่อเพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันให้
อืม
ตัวตัวผู้เช่ารายใหม่ไม่ถูกดำเนินคดีความผิดทางอาญาในข้อหาทำให้เสียทรัพย์ยักยอกทรัพย์หรือลักทรัพย์ครับ
อ๋อค่ะแล้วถ้าอย่างนี้ทางอาญาทางอาญาก็อาจจะเป็นทำให้เสียทรัพย์ลักทรัพย์หรือยักยอกทรัพย์ได้แต่ว่าถ้าเป็นทางแพ่งล่ะคะท่านวุฒิ
ครับ ใช่ครับ ถ้าทางแพ่งอาจจะถูกฟ้องละเมิดนะครับ
ทางทางแพ่งมี
ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายนะครับ เพราะถ้าถ้าเราเห็นแน่ชัดแล้วครับ เสื้อผ้าพาไปตากแดดตากฝน เสื้อผ้าบางทีเราดูว่าไม่มีราคา แต่มันอาจจะเป็นทรัพย์ซื้อมาเป็นเสื้อเมืองนอกราคาเป็นแสนอย่างนั้นเราก็อาจจะต้องต้องชดใช้ไม่มากก็น้อยนะครับ ตามตามสภาพที่ที่ถ้าเกิดเขาฟ้องเรา เพื่อป้องกันปัญหานี้นะครับ เราก็ต้องควรเก็บไว้ในในสภาพ เช่นทรัพย์สินที่เป็นของเราเองก่อน
อ่า
ในสภาพที่วิญญูชนสามารถเก็บรักษาได้อย่างเนี้ยเราก็มีข้อโต้แย้งมีเหตุผลในการเก็บรักษาเราก็ชี้แจงได้ ถ้าสภาพบ้านที่เราอยู่มีที่เก็บไม่มากเพียงพอเราเก็บตามสมควรวิญญูชนในฐานะที่เราอยู่บ้านหลังนั้นอย่างเนี้ยเราก็สามารถอธิบายใครก็ได้อธิบายทุกคนก็ได้ผู้เช่ารายใหม่รายเก่าเราก็อธิบายได้ว่าเราเนี่ยเรามีที่เก็บอย่างเนี้ยมันอาจจะเสียหายตามสภาพในเมื่อคุณไม่มาเอาเองอย่างนี้ก็เราก็ได้หลุดพ้นจากภาระที่ต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งทางอาญา
ค่ะ อืม ค่ะแล้วถ้าอย่างนี้แล้วทางเอ่อผู้เช่าใหม่อะค่ะสามารถเอ่อดำเนินการยังไงกับผู้ให้เช่าได้บ้างอะคะถ้าผู้เช่าเดิมเขาไม่ขนย้ายของออกไปนะคะ
จริงๆก็คือก็ที่บอกครับเราก็ต้องประสานกับทางผู้ให้เช่าเดิมนะแล้วก็ถือว่ามีหนังสือไปเลยก็ว่าแจ้งให้เขามาขนย้ายทรัพย์สินหรือว่าบางคนที่เขาใช้ก็เขาบางถึงขนาดว่าไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานว่าเนี่ยมีทรัพย์ตรงนี้ตรงนี้เป็นของเขานะเราได้ขนย้ายไปอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่เราก็สันนิษฐานว่าถ้าเป็นทรัพย์ที่มีมีมีมูลค่าจริงหรือว่าที่เขายังหวงแหนกันอยู่นะเขาคงมาเอาในช่วงเวลาที่มันไม่เนิ่นนานเพียงพออยู่แล้วครับซึ่งซึ่งเราก็มันก็จะสะท้อนให้เห็นถึงเหตุผลเจตนาที่ดีของเราได้ครับว่าเราเจตนาให้เขามาเอาแล้วเราหนังสือแจ้งไปแล้วเราให้ผู้เช่าผู้ให้เช่าโทรแจ้งไปแล้วหรือเราขอเบอร์จากผู้ให้เช่าเดิมแล้วโทรไปหาเขาแล้วว่ามาเอาภายในวันนี้วันนั้นมีหนังสือไป มาเอาไปนี้วันนั้นเพราะเราจำเป็นต้องเก็บเพื่อเราต้องทำความสะอาดต้องต้องจัดเตรียมที่เพื่อจะทำการค้าเพื่ออะไรซึ่งมันก็มีเหตุผลสอดรับที่ว่าเจแล้วมันแสดงถึงเจตนาของผู้เช่ารายใหม่ว่าเราก็ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายไม่มีเจตนาจะเอาทรัพย์สินเขาไปขายไม่มีเจตนาที่จะทำให้ทรัพย์สินเขา เสื่อมค่าลงนะครับตรงนี้ก็มันมันเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ามันสอดคล้องกันอยู่
ค่ะเพราะยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับใครก็ขอให้จำไว้เป็นข้อควรระวังนะคะอย่าเชื่อฝ่ายกฎหมายเสมอไปให้เช็คข้อกฎหมาย
ครับ
ก่อนซึ่งถ้าใครมีปัญหากฎหมายอะไรนึกถึงใครไม่ออกก็นึกถึงอัยการนะคะอัยการ
ครับครับเรียนเชิญนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดี
ใช่
ทั่วประเทศนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่คอยให้คำปรึกษานะครับทุกคดีครับแล้วก็ช่วยไม่มากก็น้อยครับเพื่อให้ความสุขแก่ทุกท่านนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านอัยการวุฒิพลรองอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดระนองมากนะคะที่เป็นเกียรติมาร่วมรายการแล้วก็ให้ความรู้ผ่านทางช่องเรานะคะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ